พระมีศีลตั้ง227ถึงศีลนอกปฏิโมกข์อีก800กว่าข้อ ศีลพระ ฤาษีบ่มีศีลดอก ข้าเจ้าอยู่ในป่านั้นจะกินยามใดก็กินคันบ่อยากก็บ่กินเพิ่นนี่บ่มีผู้ใดตั้งศีลตั้งระบบระเบียบให้ตั้งเอาเองก็บ่เข้าใจ ศีลนี่ตั้งมาได้พระพุทธเจ้าเฮาจะได้ประพฤติปฏิบัติตามฤาษีเราบ่ได้อยู่นำพระพุทธเจ้าเราอยู่เพราะเราอยู่ในป่าในดง เราจึงมีศีลน้อยกว่าพระเราจึงต้องกราบต้องไหว้พระ บัดนี้ สุนันทฤาษี เห็นพระพุทธเจ้า ปทุมมุตตะผ่านมาเลื่อมใสหลายหลายเลย เอาขี้ดินถวายเพิ่นปลูกต้นไม้ถวายเพิ่นเป็นวัด เรียกว่าอารามอารามนั่นคือชื่อของวัดป่า อันวัดนี่เป็นชื่อของวัดบ้านมันเกิดใหม่ วัดเป็นภาษาไทยภาษาลาวไปวัดแหก ให้หูจักเด้อวัดนี่ไปวัดแหก แหกบ่รู้ยาวปานใดนะ เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดศีลเพิ่นต้องมาวัดให้ยาวเท่านั้นกว้างเท่านี้พระเจ้าแผ่นดินมอบให้จึงเรียกว่าวัด อันอยู่ในป่านี่เพิ่นเป็นบ่อนอยู่ปกติของนักบวชเพิ่นเรียกว่าอารามแปลว่าป่าอันที่เป็นที่น่ารื่นรมยินดี เราปลูกป่างามๆแล้วก็ถวายพระพุทธเจ้า ชื่อว่าปทุมมุตตะ จากเมื่อนั้นมาบ่เคยตกนรกจักเถื่อ เคยเกิดได้เป็นคนกับเทวดาสุดท้ายได้ฟังเทศน์พระพุทธเจ้า มือเดียว ออกมาบวชแท้ผมบ่ทันแล้วเป็นพระอรหันต์ก่อนหมู่ มาสานนี่เป็นพระอุบาลีผู้ทรงพระวินัยแต่ก่อนเราก็เป็นฤาษี ชื่อว่าสุนันทฤาษี ฤาษีสุนีสร้างบารมีเพื่อจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ฤาษีบางประเภท พอใจในความเป็นฤาษีอย่างนั้น บ่ปรารถนาความเป็นพระอรหันต์หยังว่าเป็นเจ้าของขัก ทางนั่นตายเฉลยอิทธิบาท ตั้งเทื่อ คนอื่นตายไปเป็นร้อย เป็นเศร้าสัวคนเจ้าของยังอยู่ในป่าน้ำดอก พวกนี้มีความอิ่ม ปีติพักขา บ้านได้อยากมันอิ่มตัวเองในใจอิ่มอิ่มเลยตายยากไม่เขาเจ้ากินได้ เนี่ยมาเขาเจ้าขึ้นใบมังเมา ภาษาบาลีเรียกว่ามังเมาต้นมังเมาใบมังเมาว่าตีลากา ปันนาตีลากา ทุกมื้อนี้บางคนบางองค์ก็เป็นหมอยา แต่บางองค์บำเพ็ญตนเพื่อจะเป็นพระอรหันต์เพื่อที่เป็นพระพุทธเจ้าก็มี จึงมีความเมตตาอนุเคราะห์คนอื่นมากจังซี่ชื่อว่าผู้ที่บำเพ็ญตนเพื่อเป็นพระอริยเจ้าในอนาคต ตอนเป็นฤาษียังบ่ได้เป็นพระอริยเจ้าเด้กิเลสยังเต็มหัวเด้หั่นใครเข้ามาในบ้านในเมืองบ่โดนตาย จึงอยู่แต่ในป่า บ่มีผู้มีคนคู่มื้อนี้ง่ายๆใครจะเห็น บ่ต้องมีฤทธิ์มีเดชหยังดอกไปเบิ่งดีนี่ก็เห็นดีนี่แหละ เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียย่างไปใส่เหยียบแต่อุจจาระฤาษี ย่างไปเหยียบแต่ขี้ฤาษีฤาษีหลายหลายจนเขาตั้งชื่อเมืองเมืองฤาษีเกต ยังอยู่ในคู่มือนี่หลายคือหยังนี่ ผมพีหนวดลากขี้ดินหุ่นก็มี เล็บเพิ่นไปกอมโลโคงเล็บเพิ่น ขี้แขวปัดปนปลาดุกบ่ครับ ภาษาบาลีเรียกว่าอิสิปกทันโต ปกทันโต ผู้มีโคลนอยู่ในฟัน อิสิปกทันโต บาลีว่าปักกะทันโตทันตะแปลว่าแขว ทันโตผู้มีแขวปักกะมีแต่ขี้ตมอยู่ในแขวว่าซั่น ขี้ตมอยู่แขวแต่เป็นหยังก็ขี้แขวตัวนั้น